การเข้าวัด ถ้าเปรียบเสมือนแล้วก็คือจังเอารถไปเข้าศูนย์นี่ สมมุติว่าวัดนี่คือศูนย์ซ่อมรถโตเฮากายใจเฮานี่ ไปใส่ไปขับไปแลนหลายตลอด หลายกิโลนี่หลายอายุ มานี่ บ่ค่อยได้เช็คบ่ค่อยได้ตรวจย่อมมี เสื่อมสภาพมีปรักหักข้างบ้าง เสื่อมโทรมไปบ้าง ฉะนั้น กิริยาที่เอารถเข้าศูนย์นี่ต้องไปลงทะเบียนไปเช็คอาการถ้าอาการหนักก็ต้องค้างคืนแม่นบ่ ซ่อมสร้างอะไรโดนแน่จังสิสมบูรณ์แบบจังสิออกเมื่อใด แต่ส่วนมากชาวพุทธเข้าวัดจะนี่ บ่ยอมไปเช็คอาการ ไปลงทะเบียนกินกาแฟแล้วก็กลับไปทำบุญไปถ่ายรูปงามๆก็ไปหาวัดเก่าวัดสิบัดไปคุยใส่กันแต่ไม่ยอมเอารถเข้าไปซ่อมไปเช็คอาการเลยไม่ได้ตรวจสภาพเลย รถย่อมบ่สมบูรณ์ย่อมผุพังคือเก่าจิตใจคือกัน ดังนั้นวันนี้วันพระ วัดป่าโนนคำสมบัติหรือทุกๆวัด เปิดโอกาสให้ญาติโยมมาลงทะเบียนฟรีเพื่อจะเอารถมาซ่อมเอากายเอาใจที่เปรียบเสมือนรถนี่ มาซ่อมอาการมันหนัก ต้องค้างคืนเด้มื้อนี้ สิมีข้างจักคนน้อมื้อนี้น้อเขาสิได้ซ่อมให้บ่น้อ สร้างก็สิได้เช็คสภาพได้มื้อแลง ตรวจอาการแล้วมื้อแลงนี่ ซ่อมแล้วก็เสริมเข้าไปบาด เสริมอะไรแท้เข้าไปเสริมธรรมะเข้าไป ป้องกันเพื่อจะไปใส่อีกเจ็ดมื้อจะมาเช็คตรวจอีก ญาติโยมทั้งบ้านคือกัน เฮาบ่ค่อยได้เอารถเข้าไปซ่อมปานใด มีแต่ไปขี่ใหม่ๆนำศูนย์ซ่อม แล้วก็กลับเมื่อแม่นอยู่บ่ มาใหม่ๆนำวัด ให้ท่านถ่ายรูปเลี้ยงปลาบ่หันงามบ่นี่งามกราบพระสาธุแล้วก็เมื่อ แล้วก็ไปคุยใส่กันว่า เออฉันไปศูนย์ซ่อมมาเด้อรถก็บ่บ่สภาพดีคือเก่าก็ยังพังคือเก่าแม่นบ่ ดังนั้นต้องซ่อม ต้องจำศีลต้องนอนวัดต้อง ข้ามคืนแน่นะหรือถ้าบ่ได้ซ่อมอยู่วัดก็ต้องตรวจเช็คอาการคือสนทนาธรรมกับพระคุณเจ้าฟังธรรม น้อมใส่ใจเฮามองได้บกพร่อง สร้างอะไรไปซ่อมอยู่บ้านก็ได้ อะไรนี่คือธรรมะของพระศาสดาอย่างเช่นว่าอาเสวนาจะพาลานังละ ทำความเข้าใจที่นี่ว่าเฮาบ่ได้เข้าใจ ในคำสวด ซึ่งเป็นคำสอน เฮาก็เลยบ่ได้ใจการนับถือพุทธศาสนาก็เลยบ่ได้ผลนะแม่ ง่ายๆได้แม่ มงคลมีสามสิบแปดข้อแค่ข้อหนึ่งข้อสอง บ่คบคนพาลคบบัณฑิตถ้าเฮาคิดถูกต้องนี่ก็วิเศษมีคุณแล้ว พุทธศาสนานี่เฮาสิเข้าใจเลยเห็นกฎของกรรมเห็นการทำบุญเห็นผลของบุญ ญาณวิบากกรรม สำรวมศีลเกิดขึ้นเรื่อยบาดเป็นศีลที่แท้จริงเป็นศีลที่งดงามเป็นศีลของพระริยเจ้า ศีลสมาทานนี่ก็ดีคือทำท่าจะดีมีความรู้สึกว่าดีมีรูปแบบที่ดีแต่ศีลที่ดีที่แท้จริงนั่นก็คือใจ ที่ละบาป เช่นในโอวาทของพระศาสดาการไม่ทำบาปทั้งปวงนั่นคือศีล ทุกอย่างเลย ยิ่งก็ศีลร้อยข้อพันข้อ ถ้าเฮาบ่ทำบาปทั้งกายวาจาใจคือบาปทั้งปวงนั้น แม้จะมิได้มาสมาทานศีลกับพระคุณเจ้ากับพระอาจารย์ก็เชื่อว่าเรามีศีล แต่ ถ้าเราจะไปสมาทานศีลร้อยวัดพันวัดกายวาจาใจเฮายังทำบาปทั้งปวงอยู่ ก็บ่เรียกว่ามีศีล ใช่หรือไม่ แม่นอยู่บ่แม่นบ่ ฉะนั้นมันมีแล้วบ่ศีลมีแล้วบ่ศีลในใจมีหรือยัง การบ่ทำบาปทั้งปวงนี่คือศีลการทำกุศลถึงพร้อม ที่ล่ะกุศลจากการให้ทาน บุญจากการให้ทานกุศลจากการรักษาศีลกุศลจากการฟังธรรมความฉลาดและนำสู่การปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยกายวาจาใจ ใจกับเข้มแข็งบ่พลาดบ่อ่อนแอ กายกับมีการสำรวม นะ วาจาก็เป็นสัมมาวาจา บอกสัตว์เว้าซื่ออิงหลักอิงธรรมเป็นศีลเป็นธรรม คำเว้าเว้าน่วหัวมวล นะกุศลถึงพร้อม น้อมเข้าสู่การทำสมาธิวิปัสสนาทำจิตให้ผ่องใสบานขอสุดท้าย เห็นบอกเป็นสเต็ปสเต็ปไปพระศาสดาวางไว้ใส่ใจในเด้อเจ้าพุทธทั้งหลายพรรษานี้ พระคุณเจ้าพระอาจารย์บอกเลยว่าให้เอาธรรมะมาพันไว้ในจิตมาพันไว้ในใจ อย่าเอาธรรมะไปพันไว้ในเทียนพรรษาที่เฮาถวาย จุดแล้วก็ละลายไปก็เป็นธรรมะอยู่เห็นความบ่เที่ยงเห็นไตรลักษณ์แต่ถ้าเราเอาธรรมะมาพันไว้ในใจ ถวายธรรมะ คือถวายพระธรรมที่พันไว้ในใจตลอดพรรษานี้ประเสริฐและล้ำที่สุด ดังนั้นพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนากับกุศลกับความเพียร ญาติธรรมทุกๆคน ดีใจปลื้มใจ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันพระคุณเจ้าพระอาจารย์ก็หลวงพ่อจำพรรษาสองรูปแต่ก็เห็นรูปลักษณะของญาติโยมหลายผู้หลายคนเข้ามานี่ ขวนขวายในศีลในธรรมในบุญในกุศลมีกำลังใจเด้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนั่นแล้วขอบุญกุศลที่พระคุณเจ้าพระอาจารย์ทั้งสอง การไหว้พระสวดมนต์ทุกคำเทศนาจงก่อเกิดเป็นบุญบารมีกับญาติกับโยมเช่นเดียวกันอันหนึ่งบุญใดญาติโยมบำเพ็ญมา ถวายทานรักษาศีลมณีครูบาอาจารย์ขออนุโมทนานำ น้อมกุศลผลบุญนี้ถวายเบื้องพระบาทของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กุศลผลบุญก่อเกิดขอให้เจ้าทั้งหลายจงเป็นเจ้าแห่งความดีของตนเองปลื้มปีติในการเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ยินดีในการให้ทานรักษาศีลขวนขวายในการภาวนา เป็นมนุษย์ที่จะได้ด้วยปัญญามีจิตใจเข้มแข็ง อย่าคบคนพาลคบบัณฑิตคือคบความคิดที่ฉลาดและคิดแข็งตนจะทำการสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมขอความมุ่งมั่นความปรารถนานั้น ขอการนั้นๆจงสำเร็จในทางโลกและสำเร็จในทางธรรมตามปรารถนา ตามปรารถนาทุกท่านทุกตนทุกคนจงทุกประการเทอญ